สุดยอดสุดยอด เอาโก้ สัญญาณหน่อยยกนิ้วหน่อยโอ้
ครับ
นี่ เอาละครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ นี่ พ่อใหญ่เหมือนกันครับ โอ้สองคนบ้ายอครับผมไม่ค่อยบ้ายอเท่าไหร่ ตะคุ่มตะคุ่มกันแล้วครับ นี่
งานมือดึงเอา ไปรถหนัก
เอาเฉพาะส่วนที่มีสำคัญสำคัญนะ
น้ำครับ
หมดที่ยังกัดมา คัดเอาโกคัดเอา ดึงเอาแบบ
ข้างๆก็มีต้น มะกอกป่านะครับ
แต่ใส่ไม้
กระแตไต่ไม้ กระแตไต่ไม้ เดี๋ยวพาลงกันครับพาลง ปุ๊บ ดูนะครับ อันนี้คือกระแตไต่ไม้ จะเกิดตามหน้าผา
ต้นไทรหิน
มาแล้วครับมาแล้วลงมาแล้ว
แบบลายเลย
สุดยอดสุดยอด เอาให้สองขั้นเลยนะ ขั้นแรกใส่แมสนะ <laughs> ขั้นที่สองโอ้โหรอดปลอดภัยครับ
ช้างผสมโข นี่พี่สร้าง
ครับ
เอาใส่กระถางหน่อยๆนะ
บอนไซ
สุดยอดเลย
ดีดีนั่นแหละผมจะได้ไปฝากอาจารย์เขา
จัดไป ไม่ได้ไปนี่ จานพัดหวดเอ๊ะ
ไม่แน่หรอกเดี๋ยวเอาไป ถ้าเรา มีเยอะนะครับแล้วก็ไปขยายพันธุ์
อันนั้นปลูกในบ้านได้ ปลูกใส่กระถางเล็กที่ทำงานนะพี่หาไม้กิ่งไม้
สวยงามนะ แยกออกมาคนละกระสอบ เอาเศรษฐีเรือนแก้วเอาไว้ต่างหากอันนั้นอะไรข้างใน
มันร่วมกันครับ
รวมกันไม่เป็นไรใส่ไปแต่ว่าอย่าให้มันหักมากเศรษฐีเรือนแก้วอ่ะมันไม้ใบมันอ่อน
ใส่นี่ก็ได้ใส่กระสอบเล็กนะ
แยกเทออกมาก่อนก็ได้ เศรษฐีเรือนแก้วมาใส่นี่ลูก
โอ้มันสวนมาเบิดลงเลย
ดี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  โอเคอันนี้รวมกัน
เอากระแจใส่ไม้
เดี๋ยวเราสำรวจแล้วครับตอนนี้ได้แล้วอ้าวอันนี้คือเศษว่านเศรษฐีเรือนแก้ว
หมดแล้วครับ
อันนี้กระแตไต่ไม้ ส่วนนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย
หน่อไม้
กระเจียว
ไม่เอา
กระเจียวกระเจียวหน่อไม้ไม่เอาครับ เอากระแตไต่ไม้ใส่กระสอบใหญ่เอานี้ใส่กระสอบเล็ก
กูพามาถูกคนไหม
ถูก ก็ระดับคอมแมนกำหนดมาแล้วอ่ะ
ต้องเอาคนนี้
สีเป้ามาแล้ว
เอาบอกแซมมาเนี่ยมันขึ้นเขาไหว
ได้เดี๋ยวคนดอยเขาใส่เก็บ
อ๋อ
อ๋อ
ให้มากครับ
เออนั่นน่ะเหมาะ
เอารอบใหม่รอบใหม่ นะเอาเข่งมานะ
ครับทิ้งไงผ้าหลังเลยครับ
เอาเข่งใหญ่ๆมาแล้วใส่ข้างหลังนี่สะพายโอ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวผมเป็นคนถ่ายรูปเองไม่เป็นไร
ขึ้นดอย
ช่างภาพไม่เป็นไรครับอนุโลมให้อยู่ วันนี้การถ่ายทำไม่มีการสร้างภาพนะครับมีแต่เรามาค้นหาข้างหน้า
คนที่เห็นก็เป็นคนจริง
คนจริงครับคนที่เห็นก็เป็นคนจริงครับไม่ใช่ คนปลอมนะครับเนี่ย
แล้วก็ไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดาครับ
คนของคน
ไม่ใช่คนธรรมดาคนธรรมดา สร้างสรรค์นะคิดต่างได้ครับคิดต่างเราไม่แตกแยกเราต่อยอดไปเรื่อยๆ
เราไม่ได้ไปประท้วงครับ ไม่เข้าการเมืองอยู่แล้วยังซวยอีก
เรื่องที่เก็บไว้ในใจกันเลย บอกว่าได้ ถึงว่าที่ไหนนี่มาใหม่บ่
ตอนนี้เรา เดินทางจะลงแล้วฮะ ลงนะครับ ถือว่า
ผมไปไม่ไหวผมเลยทิ้งไว้นี่พี่
ภารกิจสำเร็จ อะไรครับ อะไร เอาไปด้วยดิครับสงสารเขา
ผมเลยเอาทิ้งไว้นี่ เอาเลยใช่ไหม
เอาครับเอาครับเรากลัวทำไมโก้แบกอีก
เฮ็ดไปครับ
เขาอุตส่าห์โม้อยู่เมื่อกี้นี่ เอาไปเอาไปสงสารเขาเอาลงมาแล้ว ใส่เข้าไป อันนี้ต้องเก็บออกไปครับอันไหนที่เก็บได้เก็บไป ต้องใส่ปุ๋ยอะไรไม่รู้เนาะปุ๋ยธรรมดาเนาะ
ธรรมดา รดน้ำให้ชุ่มๆ
กระแตไต่ไม้ เอาวางไว้ก่อนก็ได้เอานั่นไปเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ก้าในมือเอาลงใส่กระสอบใส่กระสอบไปเดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่อยเอานะครับ การเดินทางเราวันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ หลังจากที่ได้สปอนเซอร์ไป1 ขวดทุกคนก็มี สมรรถนะในการทำงานมากขึ้น ไปครับ
เอ้าลืมไม่เท่าวะ
ไม้เท้าฤาษีอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่บ่เอาใส่เอาหันนี่บ่ครับ
นี่
โอ้โหจะลืมไม้เท้าซะแล้วครับ
โอ้ไม่ไฟไม่ลวกมันจะล่ำ ไอ้หัวหน้าหมูขึ้นมาตัดเอาเร็ว
โอ้อย่าไปชวนหัวหน้าสงสารเขา
เอารถมา
ครับเอาหน่อย นี่สมบูรณ์สมบูรณ์ต้นใหญ่มาก เอาสิทธิเลื่อนแก้วอีกหน่อยเอาต้นใหญ่ต้นนี้เนี่ยเห็นไหม โก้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 ข้างหน้าเลย เอากว้างๆลงนะทิ่มลึกๆหน่อย นี่แหละครับเศรษฐีเรือนแก้ว ว่านเศรษฐีเรือนแก้ว สาธุสาธุนะสาธุสาธุเอาดีดีดีนั่นแหละนั่นแหละตั้งใจครับตั้งใจ ของพวกนี้มัน เป็นของมงคลนะครับ ไม่ต้องห่วงครับสปอนเซอร์เรามีกระสอบ อู้ นั่นแหละ ขึ้นมาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ครับ ฮะ อุ้ยนะถ้าไปแบบนี้ได้นะ เอาไปใส่กระถางนะโก้นะ
ครับ
ปึ๊บเลยเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเอาต้นนี้สำคัญเดี๋ยวจะใส่นี่เลย โอ้โหต้นนี้ชอบมากเลย
บ่ บ้านผู้กองไหนบ้างครับ
ชอบมากชอบมากชอบมากเห็นแล้วแบบประทับใจ ประทับใจมาก อะไรครับ เอาต้นใหญ่ดีกว่าลูก
ต้นไม้เอาไว้บ่ครับ
เอาต้นใหญ่ๆอ่ะอันนี้ใส่ถุงอ่ะอันนี้ใส่ถุงนี่
ต้นนี้เอาบ่ครับ
นี่ เอา ใส่ถุง นั่นแหละใส่ไปเลย เท่ดีอ่ะนะ โอ้ย มันหนักไปไหมนะ <laughs> มันเอาข้อดินหน่อยดิ
ยี่เด้อเอามือเลยบ่ครับ
ข้อดินเอาอีกหน่อยมันหนัก <laughs> มันหนักครับเอาออกดินนิดนึง เอาเบาเบาเบา เศรษฐีเรือนแก้วสุดยอดนะครับสุดยอดมาก ของแท้ของจริงไม่มีการตัดต่อนะครับ อุ้ยสุดยอดสุดยอด เป็นว่านที่มีพุทธคุณในตัวนะครับ ว่านเศรษฐีเรือนแก้ว เอาละครับใส่ถุงได้เลยครับ นั่นแหละ ปุ๊บ โอเคครับนี่แหละมาทางนี้โอเคครับเอาอีกถุงหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพาพวกเราขึ้นมาหาสมุนไพรใหม่ ก็ให้พวกเราทุกคนนะครับปลอดภัยจากโควิดใช้สมุนไพรไทยเยอะๆ แล้วเราจะปลอดภัย เว้นระยะนะเว้นระยะ ดูทีมงานผมกำลังถ่ายทำ กิ้งก่าไม่เคยเห็นกิ้งก่า เอาตอนนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ใช่ใกล้ชิดครับ